ไม่กล้าออกกล้องทำยังไงนะคะ วันนี้ ครูบอกเลยว่าเป็น ยุคที่พลาดไม่ได้นะคะสำหรับการที่ คนที่อยากจะมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ อยากจะย้ายธุรกิจตัวเองมาอยู่ออนไลน์นะคะ สิ่งที่สำคัญที่เป็น สิ่งที่สำคัญอันดับต้นเลยนั่นคือคุณต้องเอาหน้าออกกล้องเพราะอะไร เพราะแน่นอนใครที่อยากจะมาทำธุรกิจออนไลน์ อยากจะย้ายธุรกิจตัวเองมาอยู่ออนไลน์ อยากจะขายสินค้าออนไลน์ อย่าเพิ่งขาย อย่าเพิ่งโฟกัสการขายจนกว่าคุณจะรู้เรื่องนี้ นั่นคือคุณต้องสร้างแบรนด์ตัวตนของคุณก่อน คืออะไรคะ การสร้างแบรนด์ตัวตนก็คือทำให้ตัวคุณ ชื่อคุณกับหน้าคุณนะคะ เป็นที่รู้จักก่อน สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองก่อน ภาษาอังกฤษเรียกว่า personal brand นะคะ คุณต้องโฟกัสที่การสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองก่อน หลายคนบอก อ้าวครูแล้วจะสร้างชื่อเสียงยังไง ไม่มีใครรู้จักหนู มันง่ายมากค่ะ มันง่ายมาก คุณต้องเริ่มต้นที่จำไว้ค่ะ 1 เมื่อกี้เพิ่งบอก personal brand ก่อนใช่ไหม สร้างตัวตนก่อนนี่อันดับแรก 2 นะคะ การที่คุณจะมาสร้างตัวตน คุณต้องรู้ก่อนว่าการตลาดที่ดีที่สุดในยุคนี้คือการสอน เพราะฉะนั้นคุณต้องออกมาสอนให้ความรู้กับผู้คนค่ะ ที่เกี่ยวกับสินค้าและบริการของคุณเอง โอเคเปล่า ข้อนี้คือข้อที่สำคัญมากเลยจำไว้นะคะ การตลาดที่ดีที่สุดคือการสอน เพราะฉะนั้นคุณกำลังเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า information marketing คือไม่ว่าคุณจะขายสินค้าหรือบริการอะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องออกมาทำการตลาดคือไม่ใช่การขายขายขาย แต่เป็นการให้ความรู้ที่แก้ปัญหาให้กับผู้คน แล้วการแก้ปัญหานั้นมันต้องเกี่ยวกับสินค้าและบริการที่คุณอยากจะมอบให้กับผู้คนด้วย โอเคไหมคะ และข้อที่ 3 การออกกล้องค่ะ การที่คุณจะออกมาสอนแน่นอนคุณก็ต้องออกกล้อง เพราะฉะนั้นการออกกล้องนี่แหละคือตัวที่ ชะงักหรือหยุดคนเยอะ เพราะว่าเขามีความพร้อมเขามีความสามารถเขามีสินค้าเขามีบริการเขามีความรู้ แต่เขายังไม่กล้าออกมาพูด สิ่งที่ครูจะให้เป็นข้อคิดสำหรับคนที่ไม่กล้าออกกล้องนะคะ ข้อแรกเลยจำไว้เลยนะคะ ครั้งแรก เวลาคุณจะออกกล้องเนี่ย ให้คิดให้จำไปเลยว่าจะไม่มีคนดูคุณในครั้งแรกนะคะ โอเคไหมข้อที่ 1 จะไม่มีคนดูคุณในครั้งแรก นั่นคือโอกาสที่ดีค่ะ ที่คุณจะได้ปล่อยไก่เต็มที่ คุณจะได้ฝึกเต็มที่โอเคเปล่าคนที่ไม่กล้าออกเนี่ยจำไว้เนี่ยคือโอกาสของคุณแล้ว ถ้ายังไม่มีใครเห็นคุณเนี่ยคุณได้ฝึกตัวเอง 2 มันทำให้คุณเก่งขึ้นทุกครั้ง มันแค่คุณออกคลิปทุกวัน มันทำให้คุณเก่งขึ้นทุกวันเลยค่ะครูให้ไอเดียนี้เลยนะคะ คุณออกใครที่ยังไม่เคยออกกล้องนะคะ ครูให้ สิ่งที่เป็นเคล็ดลับสุดยอดเทคนิคที่ทำให้คุณ ชินกับกล้องนั่นคือออกติดกัน 30 วันนะคะ 21 ถึง 30 วัน แล้วการออกกล้อง คือคุณจะต้องคิดแบบเนี้ยคือมันทำให้คุณเก่งขึ้นทุกวันน่ะหนึ่งไม่มีคนดูนะในช่วงแรกจะไม่มีคนดูสองให้คิดซะว่าเป็นการฝึกตัวเองแล้วทุกครั้งที่คุณออกกล้องมันจะทำให้คุณเก่งขึ้นข้อที่3อย่ายึดติดกับผลลัพธ์หัวใจของคุณมันต้องอยู่ที่การออกกล้องการได้ลงมือทำไม่ใช่ผลลัพธ์โอเคไหมคะนี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณเก่งขึ้นและภายใน30วันนะคะคุณจะเริ่มมีแฟนเพจมีคนติดตามคุณจากการที่คุณได้ออกมาสร้างความสัมพันธ์ให้ความรู้ให้กับผู้คนโอเคไหมใครที่อยากจะเริ่มออนไลน์เราติดเรื่องกล้องนะคะครูให้กำลังใจกับทุกคนเลยคุณต้องคิดข้อนี้ก่อนนะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้เพิ่มเติมนะคะเรื่องการออกกล้องเรื่องการ ดึงดูดคนการขายหน้ากล้องนะคะครูมีคอร์สที่ชื่อว่าวิชาหน้ากล้องนะคะคอร์สนี้ดีมากสร้างลูกศิษย์สร้าง star มาหลายคนเลยสิ่งที่คุณจะต้องรู้นั่นก็คือการ ทักษะในการโน้มน้าวใจคนซึ่งเป็นทักษะที่ยุคนี้เราต้องเรียนนะคะทุกคนต้องเรียนหมดเลยที่จะมาอยู่หน้ากล้องคุณต้องโน้มน้าวใจคนเป็นแล้วครูก็สอนเรื่อง personal brand การสร้างตัวตนให้คนจดจำแล้วก็โดดเด่นอยู่ในคอร์สนี้ด้วยนะคะคอร์สนี้ใครที่ดูคลิปนี้ได้ราคาพิเศษนะคะ 15,900 จากราคาเต็ม 37,800 บาท